อย่าไปน่ารักกับใครนะเธอเขาก็มีแก่แกเขาก็รู้ว่าแกมันลายเขาก็ยอมไปคว้าถึงแม้แาตาของเขาจะชูเขาไม่อันตรายอย่าไปน่ารักกับใครแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็ตีแกตายอย่าไปน่ารักกับใครนะเธอเขาีด d เด็กชายธนดุลวันเกิดปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขสมหวังทุกประการยิ้มบ่อยๆนะเฮ้ เฮ้ยมันใช้แหวนที่ใชแหวนที่เขาห้อไว้หรือเปล่าวะเอาไว้เอานี้ไว้ก่อนโอ้แหวนที่ใส่ในมือตลอดเวลาตัวนี้ถือขอบคุณนะก็คงจะห้อยคอแหละต่อจากนี้นะเต๋ออันเกิดปีนี้นั่งเหนื่อยเมื่อกี้หายเหนื่อยเลย